สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดถุงช็อปให้ดูนะ แล้วก็ไม่ได้ช็อปนานแล้วก็จะมาเปิดให้ดูนะคะ ไม่มีเครื่องสำอางค่ะ ไปช้อปปิ้งที่แพลตินัมมานะคะ แล้วก็วันนี้จะพูดเยอะไม่ได้ ยิ้มมากก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าไปฉีดโบท็อกซ์ ลดกรามมาเป็นคนบ้ากามประมาณนั้น ก็คือมีกรามเยอะนะคะ ก็จะลดกราม จะไม่เล่าให้ฟังในคลิปนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ มาเปิดถุงช็อปให้ดูว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันอันแรกเลยก็จะเป็นที่คาดผม อันนี้เป็นที่คาดผมนะ อย่าคิดว่ามันเป็นต้นไม้นะคะ มัน อ่า มันก็จะเป็นอันนี้สีเงินเงินทองทองอ่ะ ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสใช่ไหม ก็อันนี้จะเป็นผีเสื้อนะ ก็มีใบไม้อยู่ตรงนี้นะคะ อันละร้อยห้าสิบบาทนะ อยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นหนึ่งนี่แหละ มันไม่ได้หาเจอง่ายๆนะ ไอไอที่ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งอันละสองร้อยเดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า เนี่ย อันนี้สี เอ่อ สีเงินนะ อันนี้คือใส่ใส่ใส่อย่างนี้นะ เดี๋ยววันหลังมาใส่ให้ดูดีกว่าเนาะ ตอนนี้รีบทำคลิปนะคะ ก็ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะ และอีกอันนึงก็จะเป็นเอ่อกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าถือ ก็มีสายให้แหละ แต่ว่า ก็คงจะไม่ใช้สายนะคะ เป็นกระเป๋าถือลักษณะนี้ มีหลายสีแต่ว่าเราเลือกสีนี้มา มันก็มีสายให้ด้านล่าง อันนี้ ใบละสามร้อยนะคะ ก็เขาขายส่งสองอันใช่ไหมที่แพลตินัมนะ ก็ มีหลายสีแต่ว่าเลือกสีนี้มา เนื่องจากว่าคงจะแบบเข้าเข้าได้กับ เข้ากับเสื้อผ้าได้ได้ได้หลายแบบอะไรประมาณนั้น ก็เลยเลือกสีนี้มานะคะ เป็นหนังงู ก็คงไม่ใช่งูแท้ๆค่ะ ใบนี้สามร้อยนะ และอีกใบหนึ่งก็ ก็เลยซื้อกระเป๋าตังมา อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะ ลักษณะนี้นะ สีส้มๆดำๆนะคะ แล้วก็ เข้าใจเลยว่าทำไมดาราเขาแบบพูดมาก ไม่พูดมาก เหมือนกับเขาสร้างภาพ แต่จริงๆแล้วหน้ามันจะไม่เมื่อยตึงๆตรงนี้นะ ก็คือว่ามันมันยิ้มมากก็ไม่ได้ คือเพิ่งทำมาสี่วันนะคะ มันมันจะละล้าตรงเนี้ยยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ ก็รอประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ จะเห็นว่ามันยุบลงไหมนะคะ ก็ เหนื่อยอะเหนื่อยตรงนี้พูดมากไม่ได้อะมาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็นเสื้อ อันนี้เสื้อตัวละสองร้อยนะ เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อคลุมอย่างนี้แหละ คือใส่ออกมาแล้วดูดีอะสวยนะ ประมาณนั้น ชมตัวเองนะคะ เนี่ย แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นกางเกงผ้ามันๆอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ วัยรุ่นก็ใส่กันอะนะ ก็มันจะ คือซื้อกางเกงตัวนี้มานี่อ้วนขึ้นไม่ได้เลย เห็นพุงเลยนะคะ มันจะเป็นเกงฟิตๆผ้ามันๆลักษณะนี้นะ เนี่ยยิ้มมากก็ไม่ได้ เมื่อยๆ แล้วก็นาฬิกาอันละสองร้อยนะคะ เราชอบอะไรเว่อร์ๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือชอบอะไรที่แบบมัน มันไม่ค่อยธรรมดาประมาณนั้น อันต่อมาเสื้อนะคะ เป็นเสื้อเอ่อเลียนแบบซาร่านะ สวยนะ ก็คือแบบตัวยาวนิดนึง ไม่ได้ยาวมากหรอก แต่ก็เอ่อ ลักษณะผ้ามันดี เป็น เป็นของเลียนแบบ แต่ว่าผ้าดีคงจะแพงเพราะไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ ตัวเนี้ยสามร้อยบาทนะคะ ก็ไม่แพงนะ เอาไว้ใส่เล่นๆนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อเอ่อสเปนเน็ตนะคะ แล้วไอไอตัวเนี้ยจะโชว์หลังหน่อยๆ โชว์หลังหน่อยๆอ่ะ เออ แล้วก็ใส่เสื้ออย่างนี้แบบมีพุงไม่ได้เลย เพราะว่าไม่งั้นพุงจะปิ้นนะคะ เสื้อแบบรัดๆ มันไม่ใช่เสื้อรัดหรอก มันเสื้อแบบมันยืดไง มันพิ้วเกินไปนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ซื้อร้านเดียวกัน เมื่อกี้บอกไปอย่างราคา ตัวตัวนั้นสองร้อยเขาขายส่งสองตัวใช่ไหมสองสองตัวก็สี่ร้อย อันนี้ก็เป็นเสื้อโชว์หลังเหมือนกัน มันจะแหวก อันนี้สีดำจะมองไม่ค่อยเห็น มันจะแหวกด้านหลังตรงนี้นะคะ อ่ะ เป็นแขนยาวเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย มันจะแหวกด้านหลังตรงนี้ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้าก็เรียบๆธรรมดา แขนยาวก็ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วอ้าวหมดแล้ว ก็โอเคมาเล็กน้อยแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ